ที่เก่าที่เดิมท่านผู้ชม เมืองพีคเมืองโปรดผม
Got a gun!
ผมก็ได้เดินมาหยิบปืนปั๊บแล้วก็วิ่ง ไปละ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  สุ่มทีมมานะครับเนี่ย ก็วิ่งหาปืนกันตอนนี้น่าจะคนเยอะด้วยนะข้างบนคน หาแป๊บหาแป๊บ ไม่น่าจะมี อยากได้โซก้อนอยู่ไหนวะเนี่ยไม่มีตัว ไปแล้วคนดูเจอตัวแล้วต้อง ดาวอุ้ยอุ้ยอุ้ย ขอซ้ำก่อนแล้วกัน เอาโดนละโดนละโอ้โหเรียบร้อย เพื่อนเพื่อนเอาดิเพื่อนโอ้โหเพื่อนมันต้องอย่างนั้นเอาเพื่อนเอาเอาสวย ชุบเพื่อนโอ้โหมันชุบสวยโอ้โหเพื่อนคนนี้ใช้ได้
Thanks.
ขอบคุณครับโอ้โหช่วยมาก โอ้ยมันยิงคักแท้ แม่ มันจะมีตัวนะครับ ไง ไอ้ เอาเพื่อนดาว ดาวโอ้โหโทษทีนะเพื่อนรัดก่อน โอ้โหมาชุบ ซ้ำเพื่อนผมเลย มาละไปละไปละ อุ้ยด้านบนสกิดมา มันปล่อยมาละพอไปละถอยแล้วถอยแล้ว โอ้กล้ายิงตูดนักแข่งเนี่ย ไอ้นี่มันต้องโดน เหมือนจะมีสองตัวนะผมเห็นเนี่ย เดี๋ยวผมไม่กล้าออกไปเลยกลัวหัวหลุด ไปดีกว่า อุ้ย โอ้โห เอาตัวไอ้นี่มาผมก็จำชื่อไม่ได้ skill อะไรไม่ได้ก็ดู ใครรู้จักก็ คอมเมนต์มาบอกชื่อผมจำชื่อไม่ได้นะ ทศยะโอ้ไม่ใช่ทศยะ มั่วละมั่วละ เริ่มหลอนละเริ่มหลอนละ ผมก็จำชื่อไม่ได้หมด เด้ง โผล่หัวออกมาเซโผล่หัวออกมาเซ เฮ้ยสองตัวนะคุณดู โหโดนไปสามสิบ มาเล็ง โอ้โห นี่โดนอุ้ยรอดไหมรอดไหม อุ้ยมันเอา skill ไว้นะมันด้วยโอ้โหเกือบตับแต่กลับมาได้ ไปละมันจะมีตัวมาละ โอ้โหเอาวันนี้มา ปืนไฟมาละ มาสิผมไม่ได้ไปไหนนะวันนี้อยู่แต่พีคเพื่อนกับตุยไปสองแล้ว เห็นไหม ไม่ดาวไม่ดาวไม่ดาวนึงดาวไปดิ เอ็งยิงใครเอ็งยิงใครน้อง เจาะโอ้โหมันชุบมาได้ก็ดู เจาะเจาะเจาะขอเจาะดาวอีกดิ โอ้โหมัน อันนั้นกันอีกแล้วเอาโหเกินไปหัวหน้า งั้นเจาะได้ไปแล้ว โอ้โห ไม่คมเลยอะ ไม่คมเหมือนวาสนาเลย โอ้โหผมไม่กล้าไปละ ใจเย็นเพื่อนใจเย็น เกมนี้เราต้อง เล่นแบบทีมเวิร์ก ดูเพื่อนผมนะเนี่ย วันนี้นี่ไง มาดิมาสิมาสิมาสิไปเท้าขึ้นเพื่อน มาสิ ผมก็ไม่กล้าออกไปเหมือนกันผมก็ เสียวเหมือนกันนะเนี่ยหัวหลุดมาแล้วรอบหนึ่งเนี่ย ไปละ อะไรวอหน่อย โอ้โหเหรียญไม่พอนี่ไง นี่เรียบร้อยมาดิ มาดิ วิเจอซองด้วยโอ้โหสวย มาสิ ได้ซองมาแล้วคนดู ที่เท้าขึ้นอีกเพื่อน ระวังเด้อ เฮ้ยมันมาแล้วมันมาแล้ว นี่นี่นี่ โอ้โหดีนะผมเอาไฮยาโตะมาถ้าไม่เอามานี่ น่าจะตุยอ่ะ ไปกับหมาดิ เดี๋ยวผมขอชุบเพื่อนก่อน โอ้โหไม่ได้ไปไหนอยู่ตรงพีคตรงเดียวเลยอ่ะโอ้โหเดือดจัดพีคเนี่ย เดือดจัดประหลัดบอก ขนาดประหลัดก็ยังบอกว่าเดือดจัด ดูนี่ไง ดาวไปอีกสิ ขอซ้ำก่อนแล้วกัน วิไอ้นี่มันมาจากไหนเนี่ย วิ โอ้ดีนะผมดีนะมันไปโดนรัดคิว ผมไปข้างบนละ โอ้โหเมืองเดียวเมืองพีคเนี่ย ดูทรงเนี่ยน่าจะ จบจบเกมอุ้ย โอ้โหข้างบนยิงผมมา วิ่งหมวกหลุดเลยนะข้างบนโอ้โห แล้วมันก็ไม่ลงมาด้วยนะ มันก็อยู่แต่ข้างบนแล้วบนล่างบนล่างอยู่เนี่ย มาดิออกมาดิ โอ้โหไม่คมเลยเนี่ย เจาะแล้วกัน อุ้ยโอ้โหเพื่อนดาวอีกแล้ว มีสี่ร้อย โอ้หมวกไม่มีด้วยนะคนดู ผมไปชมเพื่อนก่อน โอ้โหชุบไม่ได้โอ้โหชุบเพื่อนไม่ได้คนดูโอ้โห โทษทีเพื่อน เมืองพีคเมืองเดียวนี่เล่นซะไม่ได้ไปไหนเลย โคตรเดือดท่านผู้ชม พอวิ่งจู๊กอยู่อย่างเงี้ยอันนี้ไปไหนนี่ไง มันเยอะจริงๆนะเนี่ยเห็นไหมเนี่ย มา ไปดาว โอ้โหมันยังรอดอีกนะเนี่ยเอาเพื่อนเอาเราต้องเอาแล้วจังหวะนี้เราเยอะกว่า เราชอบ เราชอบโดนลุม เฮ้ยไม่ใช่ เราชอบลุม สวยเพื่อนเฮ้ยคนนี้ เล่นเป็นนะเนี่ย มาอีกแล้วมาอีกแล้ว มาอีกแล้วเหรอมาอีกแล้วเหรอ ทำไมมันเยอะจริงๆอุ้ยสอง เพื่อนซอยด้วยเพื่อนซอยด้วย มาดิ เอาดิเพื่อน เรียบร้อยมาดิ ขอปิดก่อนขอปิดก่อนเพื่อความปลอดภัย ผมไปชุบเพื่อน นี่แปดร้อยนะ รอแป๊บเพื่อนรอแป๊บ รอบนี้ชุบเพื่อนบ่อยมากแต่อยู่ตรงพีคตรงเดียวนี้ไม่ได้ไปไหนเลยเนี่ย ผมว่า ต้องวางเกมนะเพื่อนไว้ เราต้องอยู่ตรงนี้แหละเราไม่ได้ไปไหนแล้วอยู่กับ เท้าขึ้นเลยเห็นไหมคุณดูโอ้โหพีคนี่ไม่ได้ไง อ่านี่ ตีไอวอโอ้โหอย่าลกอย่าลก ไปแล้วเพื่อนไปนู่นแล้ว เอาเลย ยิงอะไรจะลกทำไม ไปดิ เอาเพื่อนเอาสวยสวยโอ้โหเยอะเกินตรงเนี้ยคนอะไรเยอะแยะขนาดพีคเนี่ย คุณดูสังเกตไหมคนตรงนี้เยอะมาก โอ้โหไม่ได้ไปไหนเลยนะตรงเดียวเนี่ย ชุบเพื่อนได้ไหมเนี่ย เปิดตาหน้าดีกว่า วิ วงโคตรเข้าข้างจริงๆอยู่ตรงพีคตรงเดียวเนี่ย ต่อไปแปดคิวแล้ว ขอสิบคิวแล้วกันเกมนี้ จะถึงไหมคนดูเป็นกำลังใจให้ผมเลยนะครับ ขอสิบคิว ขาดอีกสองเนี่ย ตอนนี้คนเหลืออยู่ประมาณสัก สิบคนนะ ถ้าหากออกจากทีมผมนะเอาวิ่งเข้านู่นแล้วเพื่อน วิ่งเข้าไปข้างในแล้ว เอาเพื่อนโดนแล้ว ทันไหมเนี่ยช่วยกันนี่ไง วิเจ็บแล้วเนี่ยเจ็บมาก อุ้ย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 โอ้เอาอย่าเอา ใครจะตุย ใครจะตุยโอ้โห ผมเกือบตุยเขาเอาทันไหมเนี่ยเอา เรียบร้อย เฮ้ยรอดไหม อุ้ยรอดโอ้โห นิดเดียวนะคนดูดูเลือดผม เกือบพันยาหมอกเรื่องโคตรแรง แต่ว่าเขาอัปเดตมาใหม่ผมรู้สึกว่าอุ้ยอุ้ย ยังไงนี่ สวยดาวเพื่อน อุ้ยหมอกแรง แต่ผมรู้สึกว่า ตั้งแต่เขาอัปเดตใหม่ในหมอกวงสุดท้ายนี่วง ท้ายๆจะไม่ค่อยแรงนะรู้สึกมันเบาลงปกติเลือดมันจะลดพรวดพลาดพรวดพลาด ปึ๊ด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 เดเดเลือด นี่ทีมผมยังเหลือสี่แล้วเนี่ยอุ้ยดาวแล้วไปหนึ่งโอ้โหเพื่อนดาวแล้ว โอ้โหดาวนอกวงไม่มีใครชุบเพื่อนเลยเนี่ยโอ้โห โอ้โหชุบไม่ได้ ขอสกายเลอร์แล้วกัน โอ้โหเพื่อนดาว นี่ไงนี่ไง นอกวงมีเพื่อนโอ้โอ้โหข้างหน้าสองตัวเพื่อนถอยก่อน ตั้งหลักตั้งหลักแป๊บ เอาเพื่อนเอาเตรียมตัวอุ้ยระเบิดโอ้โห โอ้โหอะไรเยอะแยะไปหมด โอ้โหเรียบร้อยรอดไหมเนี่ยอย่าอย่าปาลงมาอีกอย่าขอร้อง โอ้โหเยอะ เรียบร้อยโอ้โห อะไรมันจะเดือดขนาดเนี้ย ยิงไปกี่คิวแล้วเนี่ย โหเดือดเกิน เดือดเกินคนดู อุ้ยสิบเอ็ดคิวแล้วขอสิบคิวเนี่ยไปเข้าไป วิ่งเหลือตัวเดียวแล้ว เอาเกมนี้ยังไงก็แชมป์เพื่อนเอาดีๆเรา ไป ทุกคนว่าผมแชมป์ไหมเกมนี้ต้องแชมป์ต้องแชมป์เพื่อนไป ยังไงเราก็ต้องแชมป์ กี้เหมือนเขาจะเล็งหัวผมแล้วเมื่อกี้ เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วสุดท้ายให้เพื่อนแล้วกัน ให้เพื่อนหรือให้ผมดีคนดู ได้มาสิบเอ็ดคิวแล้ว ขอดันเลยเอาดัน สวยเพื่อนเอาเลยเพื่อนเอาเลย เอาเพื่อนเอาเอาเอา แต่ผมดันไอ้วอลให้ เอาคนดูเอาเพื่อนจะให้เพื่อนไหมเอาเพื่อนเอาเพื่อนเอาเลย เอามันเพื่อนเอามัน เอาเอาเรียบร้อยสวย สวยครับเกมนี้สุดยอด ส่งไปเท่าไหร่เนี่ย อ่าสิบสี่